สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ไปรับอโวคาโดมานะคะ ทั้งหมด300กิโลนะคะ300กิโลนะคะ ก็จะมีอโวคาโดลูกหนึ่งที่แปลกมากๆเลยนะคะ เป็นสีชมพูไหมคะ ช่วยดูหน่อยค่ะ สีชมพูนะคะ ไม่เคยเจออโวคาโดสีนี้นะคะ ปกตินะคะ A034 ถ้าสุกแล้วก็จะมีแต่เขียวนะคะ เขียวแล้วก็บีบนิ่มลง อันนี้เป็นสุกแล้วค่ะ แต่จะเนื้อแต่จะเป็นสีชมพูนะคะ สีม่วงสีม่วงค่ะ แล้วก็มาเหลืองนิดนึงนะคะ แปลกมากเลยนะคะอโวคาโดทั้งหมดนะคะ มีลูกนี้ลูกเดียวที่แปลกและแตกต่างจากเพื่อนนะคะ เราก็เลยเอามาถ่ายให้ดูกันนะคะให้ชมกัน ว่าทำไมแปลกจังเลยนะคะ A034 ไม่เคยเจอสีนี้เลยนะคะ สีสวยนะคะ ม่วงเข้ม ม่วงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปผ่าดูกันนะคะ ผ่าดูกันว่าข้างในและรสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะแปลกๆก็มีเนาะ034สีม่วง เดี๋ยวจะลองผ่าให้ดูกันนะคะ และจะเปรียบเทียบรสชาติค่ะ ทำไมสีแปลกๆจริงๆนะคะ แปลกมากค่ะ อยากโชว์ค่ะ ก่อนเราจะผ่านะคะ ก่อนเราจะปอกนี่ค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะ สีเขียวค่ะ สีเขียว เปรียบเทียบกันนะคะ แปลกมากเลยพันธุ์นี้ ไม่รู้รสชาติจะเหมือนกันนะไหมนะคะ รสชาติจะเหมือนสีเขียวหรือเปล่านะคะ ก็จะลองมาผ่าดูค่ะ ขายมา 4-5 ปีแล้วค่ะ ขายอะโวคาโดนะคะ เนื้อเหลืองนะคะ โอ้ย เปลือกก็ม่วงนะคะ ม่วงมากค่ะ ดูเปลือกด้านในนะคะ ม่วงมากเลยค่ะมันแปลกความแตกต่างนะคะ ความแตกต่าง อันนี้สีเขียว อันนี้จะสุกม่วงนะคะ จะสีม่วง อันนี้จะเขียวนะคะ เดี๋ยวรสชาติจะมาชิมกันนะคะ ชิมกันนะคะว่าจะแตกต่างกันยังไงคะ อันนี้สีม่วงนะคะ อันนี้สีเขียวนะคะ อันนี้จะเป็นแบบน้ำๆค่ะ ไม่อร่อยเลยค่ะ เหมือนน้ำมาก สีเขียวนี่หนึบมันนะคะ หนึบมันค่ะ และสารสีเขียวนี่นะคะ เคอริทีนอยด์ใช่ไหมคะที่ ต้านมะเร็งป้องกันมะเร็งนะคะ เยอะมากเลยค่ะ หนึบมัน สีม่วงๆก็สีนึกว่าอร่อยนะคะ ไม่อร่อยค่ะ มันเป็นน้ำค่ะ ชิมแล้วเป็นน้ำ ไม่เขียวเลยค่ะ แต่ก็มีความมันอยู่นิดนึงนะคะ เราก็ดีใจเนาะสีสวยๆนึกว่าจะหนึบมัน สู้สีเขียวไม่ได้ค่ะ ยาว สวยค่ะ อร่อยค่ะ A034 ใกล้จะหมดฤดูแล้วนะคะรีบไปหาซื้อมากินกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะขอบคุณค่ะ อร่อยค่ะหนึบมัน สุกกำลังดีค่ะ ไม่ขมด้วย สวยด้วยนะคะ